อ่า น้องมิ้นจะถ่ายคลิปอะไรคะ
ถ่ายคลิปวิดีโอทูสองฟิปเปอร์ซิเตอร์กัวซี่จากกัวซี่
อืม
มัสกอยเจจีมัสโก มัสซี่จีจิโกวซี่มัสสองสอง
ภาษาอะไรลูก มันคือภาษาอะไร
คือภาษาชิโอวาสโก จิ จิโกซีคือภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่นค่ะขอรับเชิญพบกับขออาสกอเลโกวซี่นะคะ
ค่ะ เดี๋ยว น้องมิ้นจะมาร้องเพลง
น้องมิ้นจะมาร้องเพลงทนค่ะ
ไทยใหญ่
ไทยใหญ่ค่ะ
ให้ฟังค่ะ
ให้ฟังค่ะ โอ้
อ่า
นกน้อยเจ้าเคยเจ้าหัวดีกับข้าต่อกัน ดีไหม ที่เรา มา ขอดีต่อกันเจ้า จงฟังให้ดีให้น้องหัวใจ ข้าตูโอ้ นกน้อยนกน้อยแสนงามฟ้า ดูของนกน้อยสดใส เห็นฟ้าตูนกน้อยเรือไป ลอยอยู่ในทะเล
โอ้มันคือมาหอดเพลงนี่บัดทีนี้เอาเพลงนั้นดิโอโอดิโอโอ
โอ้โอ้ผมนั้นเป็นโจรแต่หญิงคนละผมใส่ไอ้มอเอาปืนมาเจาะเจาะเจาะขอ เอาปืนมาเจาะเจ้า ขอ ที่เธอ
เขาใส่ไอ้โม่งเอาปืนมาจ่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วหนูทำไมร้องเป็นเขาใส่ไอ้หมอเอาปืนมาเจาะ มันเป็นภาษาอะไรนี่
พ่อพูดไม่ชัดแล้ว
พ่อผู้ไม่ช้า
ใช่ค่ะ
พ่อผู้ไม่ช้า
ทุกคนคงอยากได้ยินเสียงพ่อหรือไม่ได้อยากค่ะกดติดตามช่องติ้งตองแฟมิลี่บาสนะคะ
แล้วไปอะไรดิ้งดองอะไรช่อง
ติ้งตองช่องแฟมิลี่กานะคะ
ไม่ใช่ เป็นช่องดิ้งดองยังไงช่องหนูช่องอะไร
ช่องฮีโร่ไปมิสซี่มัดนะคะ
อะไร
เพิ่มเติมนิดหน่อยเพิ่มเติมนิดหน่อย
โอ้เพิ่มเต็มด้วยหน่อยเออเออเออ
เธอนะคะขอร้องนะคะฮีโร่แบ็ก19
ฮีเรียกแบ็กอะไรนะ
VT 2 2เปอร์2
โอเคบ๊ายบาย
ฮีโร่แบ็กฮีโร่2 3 4 ไปฝากกดติดตาม
ฝากกดติด และ
ในช่องติ๊กกระตองของฮีโร่แบ็กด้วยนะคะ
TikTok
บ๊ายบายค่ะ
กด
เลยนะคะ
กดสับอะไร
subscribe ให้พี่คนนี้เลยค่ะ